อุ้ยโอ้ถ้าใช้นี่ปุ๊บมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อพลังพุทธยะ <laughs> อุ้ย แล้วมันได้ buff ศูนย์จุดหนึ่งอย่างเร็วทุกคน โอ้โห อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ คือผมอะจะเอาแค่ ทิปทิป triple S ก็ โอเค ก็จะเป็นระดับนิเคตทันทีแล้ว โอเค แต่ตอนนี้จะกลายเป็น damage ครับเป็น O นะครับ cooldown เป็น O O บวกเนาะ แล้วก็เลือดเนี่ยเป็น O นะครับ แล้วก็ระยะเป็น อ๋อ นี่ไงป้องกันการโจมตีหนึ่งครั้ง
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีครับก็อยู่กับผม Time Noi แล้วเขาก็วันนี้อยู่ใน map Anime Ranger X อีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทางด้าน Ichigo หรือตัวประกอบหัวส้มที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวละครนี้นะครับก็เราจะต้องไปที่ summon เนาะนะครับมันอยู่ในตู้ summon นะก็ถ้าใครอ้าวเชี่ยมาพอดีเลยนะครับก็ใครที่แบบเนี่ยเจอนะครับก็สามารถสุ่มได้นะส่วนตู้ที่สองเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ก็คือ จะสามารถแบบเราสามารถเลือกตัวละครได้เลยว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับแล้วก็เนี่ยอ่ะสมมติผมอยากได้ตัวแบบ mythic ตัวไหนนะอ่ะตัวแบบตัวที่ผมไม่มีก็อย่างเช่นอ่ะตัวนี้นะครับคาตาคุริอะไรเงี้ยผมก็สามารถเลือกได้นะก็คือมันจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วในการแบบอันนี้นะครับเราก็คือถ้าเราไม่ไปกดตอนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมคิดว่าอาจจะเป็นเหมือนอนิเมะแวนการ์ดนะก็คือที่แบบว่าจะเป็นตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเรามากดแล้วเปลี่ยนตัวก็คือต้องรอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนถึงจะเปลี่ยนตัวได้นะก็แล้วในตอนนี้นะครับในในตู้สุ่มเนี่ยจะมีการการันตีก็คือ สี่ร้อย ครั้งนะครับอ่าก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วผมขออนุญาตซุ่มหน่อยแล้วกันเผื่อได้ shiny นะฮะเออเพราะผมอยากถ้าถ้าเป็นไปได้ผมอยากปั้น shiny ซะมากกว่านะโอเคก็เดี๋ยว ผมอาจจะซุ่มจนกว่าผมจะได้ shiny ก็ได้นะก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะก็เดี๋ยวผมอาจจะตัดไปเลยแล้วกันนะว่าผมจะได้ shiny เมื่อไหร่ก็อาจจะเอามาเล่นเมื่อนั้นนะฮะ เพราะจริงๆผมไม่อยากปั้นตัวธรรมดานะเพราะว่าผมปั้นทั้งทีอ่ะก็ปั้นให้มันเป็น shiny ไปเลยดีกว่านะเพราะว่า มันมีตัวละคร shiny ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะอ่ะ
One hour later.
รอเพชรกูซ่าโอ้โห ไหนวะยิโก้ shiny นี่ไง ล็อกเลย แล้วก็มาใส่ด้วย อ่ะ เอาตัวนี้มาใช้เลย <laughs> แล้วตัวที่เหลือทำอะไรครับ ลบทิ้งฮะ อิจิโกะหลายๆ map นี่คือแบบ เก่งนะ All Star ก็ ไม่ได้แย่นะโอ้โห โอ้โห อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกครับคือเหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าเราสุ่มไปใช่ไหมคือแบบเราสามารถรอการันตีได้แต่สมมติถ้าสมมติว่าเราได้ตัวเมื่อไหร่คือการันตีจะเปลี่ยนนะก็คือเหมือนกับมันจะหมดเลยทันทีนะครับอ่ะโอเคก็ อุ้ยโอ้ถ้าใช้นี่ปุ๊บมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อพลังซุปเปอร์ไซย่า <laughs> ไม่ใช่ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับว่าสามารถอีโวได้หรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะอีโวได้นะเพราะว่าหลายๆ map ก็อีโวได้นะ อ่ะอีโวได้ครับไหนไม่ใช่อะไร อ๋ออันนี้เรามีอันนี้ผมเหมือนจะแลกมาเมื่อคืนนะเพราะว่าเห็นว่า พอผมมากดที่บอสบอสรัดมั้งใช่ไหมน่าจะใช่นะกดที่บอสรัดแล้วมันก็ เฮ้ยอ๋ออันนี้ drop โซใหม่ด้วยเหรอครับเนี่ย น่าสนใจ เชี่ยน่าสนใจจัดทุกคนโอเคเดี๋ยวว่างๆต้องมาลงหน่อยละนี่นะครับก็คือมันจะอยู่ในบอสรัดเนี่ยผมก็แลกมาเลยนะครับหนึ่งอันใช้ห้าร้อยเนี่ย เออเดี๋ยวผมว่าผมต้องมาลงบอสรัดหน่อยละ อ่ะโอเคก็อ้าวเป็นแล้วเนี่ยหลังที่ผมกดปิดไอตัวนี้ที่ไรมันจะชอบหน้ามืดอย่างเงี้ยทุกทีเลยทุกคน อ่ะโอเค เอ้ยดูก่อนว่ามีมี passive เปล่า เฮ้ยมีว่ะไหนขอดู passive หน่อย อ่ะโอเคครับก็ผมทำการแปลไปที่เรียบร้อยแล้วก็คืออ่ะ passive แรกนะครับก็คือ Blue Vine นะครับก็คือเอาตัวรอดจากการโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดหนึ่งครั้งต่อชีวิตก็คือเหมือนคล้ายๆว่ามันจะเป็นการแบบอ่าอ่าถ้าเป็นคือถ้าใครเคยเล่นโปเกมอนน่าจะเข้าใจแล้วก็เหมือนคล้ายๆมี ability sturdy หรือป้องกันการโจมตีแบบ one hit เค โอ ก็คือการป้องกันการโจมตีแบบครั้งเดียวตายนะครับก็คือเหมือนแบบอ่ะเลือดอาจจะเหลือสักหนึ่งหรือเหลือจะเหลือเท่าไหร่ก็ได้คือมันไม่ตายมาภายในทีเดียวอะสมมติอิจิโกะเรามีเลือดอยู่ที่สามพันใช่ไหมบอสตีมาแม่งหนึ่งหมื่นก็คือไม่ตายครับ ก็คือมันจะมี passive ที่ป้องกันตัวไว้นะครับอ่ะ และเมื่อรอดชีวิตนะครับ จะตอบโต้ผู้โจมตีมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับก็คือถ้าสมมติว่า คือเอาเอาเอาที่ผมเข้าใจก่อนไหมที่ผมเข้าใจก็คือ damage เนี่ยมันจะมีสองแบบ damage ที่ได้รับก็คือเหมือนกับฝั่งนู้นตีมันหนึ่งหมื่นอย่างที่ผมพูดตอนแรกแต่อันนี้มันมีเลือดแค่สามพัน แล้วเลือดสมมติเลือดมันต้องเหลือประมาณสองพันเก้าร้อยอะ แบบโดนโจมตีไปสองพันเก้าร้อยเหลือแค่หนึ่งร้อยอะไรเงี้ย มันก็จะโจมตีกลับสอง สองพันเก้าร้อยหรือเปล่าหรือ จะโจมตีจาก damage ที่ได้รับมาเลยก็คือแบบ สมมติมันตีมาหนึ่งหมื่นก็คือสะท้อนกลับหนึ่งหมื่นเลยคือมันมีสองกรณีครับแบบเนี้ยก็อันนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่งเนาะโอเคส่วน อ่าอีก passive หนึ่งก็คือ Master Swordsman นะครับก็คือจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ต่อการฆ่าหนึ่งตัวสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือทั้งหมดสิบตัวเนาะอ่ะ แล้วก็คงอยู่จนถึงตายก็คือแบบว่าอยู่ถาวรจนกว่าตัวอ่า unit ตัวนี้จะตายไปนะครับอ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับ Hollow นะครับก็คือการใช้เอ่อความสามารถหรือว่าคล้ายๆว่า ability ก็คือท่าเนาะ นะครับ อ่าห้าครั้งเนี่ย จะทำให้ damage โจมตีแรงขึ้น สองเท่า ก็คือ double all stack นะครับ ก็คือเหมือนสูงสุดอยู่ที่ สิบ วินะครับ ก็คือเหมือนกับสมมติเนี่ยเลือดผมก็คือทั้งหมดอ่ะ damage ผมห้า ห้าพันห้าใช่ไหม ก็คือจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ใช่ปะวะ เออ ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็เลือดจะกลายเป็น หกพัน นะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยจะไม่แน่ใจว่าวิ่งจะจะด้วยหรือเปล่า แต่ระยะก็น่าจะด้วยนะครับ แต่ cooldown เนี่ยไม่แน่ใจนะ อ่ะ ก็คือมันจะสูงสุดเป็นเวลา สิบ วิเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้า อีโว passive จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่ม buff ให้ให้กับอิจิโกะก่อนเลยนะครับ ตัวนี้แน่นอนครับ ผมต้องการแค่ buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ก็ เก็บทำไมถึงเก็บ buff duplicate ไว้ก็ เพื่อไม่ได้อะไรเลยนะ อืม ก็แค่นั้นเอง แต่แอบสุ่มช้านิดนึงนะ ตรงนี้ อุ้ย แล้วมันได้ buff ศูนย์จุดหนึ่งอย่างเร็วทุกคน โอ้โห อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเค ก็มันในเมื่อมันอีโวได้ เอ๊ะ แต่มันอีโวได้กี่ กี่ขั้นวะ ทุกคน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูที่ summon ก่อน เพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าผมไม่รู้นะว่ามันอีโวได้กี่ขั้น โอเค ไหน อ่ะ speed เรียม ไหนดูซิ อ่ะ อิจิโกะผมได้ shiny แล้ว อีโวปุ๊บ อ่ะ น่าจะขั้นเดียว อ่ะ น่าจะขั้นเดียวเลยนะครับ โอเค งั้นก็ต้องบัน stack ทุย stack อะไร stack ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเอาแบบสุดๆไปเลยก็ต้องอย่างน้อยต้องเป็น O ครับ แต่คือผมอะจะเอาแค่ทิปทิป triple S ก่อน อุ้ย หรือจะต้องเอาเป็น O วะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ให้เป็นแบบ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ triple S ก่อนแล้วกันครับสำหรับไอ้ค่าพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปตอนที่เราปั้น stack เสร็จแล้วแล้วกันนะครับ
Five hours later.
อ่ะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ stack กันที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทุกคนไม่ต้องใส่นะ ทำไมผมให้นี่แค่ triple S ครับ <laughs> จริงๆอยากจะให้มันเป็น O ไว้ก็ O ลบทุกช่องอยู่นะครับ แต่ว่ามันตอนแรกกะว่าจะให้แค่ triple S นั่นแหละนะ แต่ว่ามันได้ O บวกมาช่องหนึ่งอ่ะ อันนี้ O ไปช่องสองอ่ะ ทีนี้ก็อย่างน้อยเลื่อยกับโจมตีน่าจะเป็น O บ้างแล้วนะ เออ ส่วนนี้ก็เป็น O ลบไปแล้วกันนะ เพราะว่าวิ่งมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าคิดว่าถ้าวิ่งเร็วกว่านี้ก็อาจจะช่วยได้นะ ก็ stack ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปอีโวกันเลย เฮ้ย จริงๆคลิปนี้ประมาณชั่วโมงนึงอะสุ่มแค่สุ่มสุ่มตัวละครหา shiny ก็คือเกือบประมาณสิบสองนาทีสิบสามนาทีละนะฮะ เฮ้ยเชียผิดผิดผิดอันผิดอัน แล้วก็มาหา stack อีกโหเป็นชั่วเป็นชั่วโมงอะจาก mythic อีโวปุ๊บกลายเป็น อิจิโกะทู โอเค ก็จะเป็นระดับ secret ทันทีแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องมาดูอีกว่า เรียกว่านะ passive เปลี่ยนไหมนะฮะ จริงๆไม่น่าเปลี่ยนแต่จะเพิ่ม อ่า เพิ่มมานะ ก็คือจะเพิ่มเป็นทางด้านของส่วนตรงนี้มา เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลสักครู่นะฮะ อ่า โอเคครับผมแปลไปที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับ ก็คือการโจมตีทั้งหมดของหน่วย อ่า หน่วยนี้นะครับ จัดการจริงเหรอ สร้างความเสียหาย ห้าสิบ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อองค์ประกอบอื่นๆ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าตัวนี้คือจะโจมตีธาตุอื่นอะ จากที่ว่า อ่า บางทีเราอาจจะแบบ ก็คือมันน่าจะไม่ ไม่แพ้ธาตุไหนเลยนะครับ all ก็คือเนี่ย all แบบ all the unit attack deal two damage ก็คือจะโจมตีทุกธาตุเลย unit ทุกตัวเลยเป็น two damage นะครับ แล้วก็ อ่า สำ อ่า สำหรับธาตุ ธาตุที่แบบว่าไม่ได้ชนะหรืออะไรเงี้ย ก็คือจะโจมตีเข้าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวเบต้าธาตุมืดนะครับ มาแทน อาจจะมาแทนไอ้นี้ได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไป เฮ้ย เดี๋ยวลืม ก่อนที่เราจะไปอะไรก็แล้วแต่ เราต้องยัดอาหารให้เขาก่อนนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำการ nerf เกินไป เออ โอเค เรียบร้อย มา detail all อ๋อ แล้วก็ลืมให้ดูนะครับ stack ตอนนี้จะกลายเป็น damage ครับ เป็น O นะครับ cooldown เป็น O O บวกเนาะ แล้วก็เลือดเนี่ยเป็น O นะครับ แล้วก็ระยะเป็น O บวกเนาะ แล้วก็วิ่งเนี่ยเป็น O ลบนะครับ detail all ไป อ่า ทางด้านอิจิโกะนะครับ หรือว่า อ่า อิชิโค ทูนะ เออ เป็นทางด้านของธาตุหมูเนาะ แล้วก็ระดับ secret นะครับ ท่านะครับ ก็จะมีทั้งหมด เอ่อ สองท่านะครับ อ่ะ แล้วก็ ability damage นะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็โอ้โห ถือว่าแรงนะ ผมมองว่าโคตรแรงเลยนะครับ นี่ยังไม่ใส่ item นะ ability cooldown นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะครับ ว้าว สิบสองจุดแปด ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าคอร์อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ limit spawn นะครับ อยู่ที่ สอง ตัว ก็แสดงว่า buff ดูก็ใช้ได้นะครับ แต่จริงๆก็ buff ศูนย์จุดหนึ่งเลย น่าจะดีสุดแล้วนะครับ แซง cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เนาะ แล้วก็ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ attack cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ speed อยู่ที่ ห้าจุดสาม ผมมองว่าตัวนี้ก็และไอตัว damage หลายๆตัววิ่งช้า แต่ตัวนี้ผมมองวิ่งเร็วนะครับ อืม S R status อ่า extra status นะ ก็คือค่าการติดคีย์เนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cri damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าความเร็วอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น น่าจะเป็นพอ buff ด้วยนะครับ แล้วก็ skill resistance อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ใช่ไหม น่าจะเกี่ยวจาก buff เปล่าวะ ไปดูก่อนนะครับทุกคน ใช่ไหม buff ไหม อ่า อ๋อ buff เพิ่มมาแค่ สิบ แปลว่าจริงๆมัน ยี่สิบห้า นะครับ อ่า แล้วก็ อืม ก็แค่นี้แหละ <laughs> เออ แค่นี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองในเกมกันเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตลองในโหมด อ่า boss attack แล้วกันนะ เพราะว่ามันเนื่องจากมี passive หนึ่งที่ผมอยากจะรู้มากเลยนะ ก็คืออ่ะโหแม่งเลย แป๊บนึงนะทุกคน ผมขออนุญาตขายทิ้งก่อน โอเค ผมอยากรู้นะครับว่า อุ้ย เชี่ยระยะโคตรไกล ซุ่ม อุ้ย ตีทีห้าแสน อุ้ย ทุกคนดูดิ ตีที มี อุ้ย ติดคีตีสองแสนกว่า ไหนผมอยากรู้ว่าถ้าโดนตีทีเดียวอ่ะ เอ้า อย่างงี้ก็ไม่ตายดิ อย่างงี้ก็ไม่สะท้อนกลับอ่ะดิ ชิบหายละ ใช่ไหม อย่างงี้ไม่สะท้อนกลับใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ถือว่าเป็น one hit เค โอ อ่ะ อ่าเรียบร้อยครับ อย่างงี้ไม่สะท้อนละ โอ้จบ จบจัดครับทุกคน เราจะต้องไปลองที่โหมดอื่นนะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นโหมดนี้สักครู่นะฮะ อ่าโอเคครับ ก็ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ทางเอ่อบอส เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็จะอยู่ในทาง raid แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่ามันเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยไปนะ เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่ามันจะโดน one shot ยังไงนะครับ เจออย่างนี้น่าจะไม่โดน one shot ว่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห อุ้ยทำไมวิ่งเร็วกันจังวะ โอเคทุกคน ปึ๊บ โดนไหม มันตีเทียเท่าไหร่อ่ะ อ่ะ ไหนอ่ะ อ้าว ไม่เห็นอันนี้เลย อ้าว อ้าว กูโดนเกียน เฮ้ย กูโดนเกียน อ๋อ นี่ไงป้องกันการโจมตีหนึ่งครั้ง แต่ว่ามัน มัน มันไม่ one shot กลับไปอ่ะ โอ้โห จบจัดทุกคน ก็ เดี๋ยวเราไปรีวิวปกติกันแล้วกันนะฮะ อ่า โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน อ่า เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะกดโหวตเลยแบบก่อนแล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวทำการเรียก Ichigo มาก่อนนะ damage สี่แสนห้าแต่เริ่ม ว้าว ระยะก็โคตรพ่อโคตรแม่ไกล ไกลกว่ากระต่ายด้วยมั้งเนี่ย กระต่ายยังต้องอัพนะ ตัวนี้ไม่ต้องอัพเลย โอ้โห แต่ว่าวงมันแคบมากเลยนะ ดูดิ แบบ นอกวงไม่โดนอ่ะ อ่ะ ตีธรรมดา อ่ะ เนี่ย ค่าหนึ่งตัวมันจะได้แบบ passive มันจะเพิ่ม เพิ่ม damage มานะ ถ้าฆ่าหนึ่งตัวเห็นปะ เนี่ย damage จะเพิ่มไปเรื่อย อ่ะ แต่ตีไม่โดน อ่ะ เนี่ย damage ก็เพิ่มไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย คือมันไม่ถึงขั้นแบบ ต้องแบบยื้อเกมยาวเหมือนริมารุอะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการอัพ stand ก่อนแล้วกันนะ อัพที่ สี่พัน นะครับ อ่า ขั้นแรกเนาะ เลือดจะเพิ่มมาเป็น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ แล้วก็ damage จะเพิ่มมาเป็น หกหมื่นห้าร้อย นะ แล้วก็ cooldown เท่าเดิม ระยะลดลง what the hell วิ่งเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มมาเป็น ห้าจุดเก้า นะครับ โอเค อัพไป โอเคครับ ขั้นต่อไปอัพ สี่พันห้าร้อย นะครับ เลือดจะเพิ่มมาเป็น หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ damage เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน เนาะ cooldown เท่าเดิมนะครับ ระยะเท่าเดิม แล้วก็วิ่งเท่าเดิมแบบอัพไป ขั้นต่อไปนะครับ อัพ อัพ ห้าพัน นะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยจะเพิ่มเป็น เก้าหมื่น นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มเป็น แปดหมื่นเจ็ดพัน เนาะ แล้วก็ cooldown เท่าเดิม ระยะเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็วิ่งเพิ่มเป็น หกสิบหกจุดสอง เอ้ย หกสิบหก หกจุดหก ครับ เออ อ่ะ ปล่อยออกมาก่อนเดี๋ยวบ้านแตก อัพต่อไป ห้าพัน ครับ อ่า เอ๊ะ อ๋อ อันนี้ อันนี้พูดแล้วเนาะ โอเค อัพเลย โอเคครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ห้าพันห้าร้อย เนาะ จะมีท่าใหม่ขึ้นมานะ ก็คือ เกตชูซูกา ใช่ไหม จู จูจิโช คืออะไรครับ อันนี้ไม่รู้นะ เพราะผมไม่ ไม่ได้ดูบีขนาดนั้นครับ คือผม <laughs> ดู ดูแค่แบบรู้จักแค่ตัวละครบางตัวที่ผมชื่นชอบขนาดนั้นนะครับ เออ โอเคครับ อัพขั้น ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็คือเลือดนะครับ จะเพิ่มเป็นแสนสองแล้ว แล้วก็ damage เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น สองจุดหนึ่ง นะ เพิ่มมาไม่เยอะครับ เพิ่มมาเป็นประมาณแบบ ศูนย์จุดสอง แค่นั้นนะ เออ ส่วนระยะเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็วิ่งเท่าเดิมเนาะ อัพไป อ่ะ อัพ อัพต่อไปเป็นท่าเดิมวะ <laughs> โอเคครับ ก็อัพขั้นต่อไปนะครับ หกพันสามร้อย เนาะ ท่าเนี่ยเพิ่มมาเป็นท่าเดิมใช่ไหม เออ ใช่ จูจิโช เออ แล้วก็เลื่อนนะครับ อัพ หกพันสามร้อย เนี่ยเลือดจะเพิ่มเป็น อ่า แสนเจ็ดเนาะ แล้วก็ damage เพิ่มเป็นแสนสองนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยเพิ่มมาเป็น สองจุดสาม นะ ก็คือเพิ่มมาแค่ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ส่วนระยะนะครับ เพิ่มมาเป็น ห้าสิบสอง เนาะ วิ่งเท่าเดิมเนาะ อัพไป โอเค อันนี้ก็คือขั้นสุดนะครับ สูงสุดที่ห้าขั้นเนาะ โอเค เอ๊ะ อยู่ตียาวเหลือเกินพี่ อ่ะ ขายทิ้ง ไหนดูซิ มา มาใกล้หน่อย โยนการเรียกอิจิโกะเลยแล้วกันนะ โอเค เรียกออกมา อุ้ย วงใหญ่ขึ้นกว่าตอนแรกเยอะเลยนะครับเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมเอฟเฟกต์ไฟมันเหมือน เอ่อ จาก จากเรื่อง วันพีซวะ แปลกๆ โอเค เอ้ย เท่นะ เอาไปเล่น อืม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ skill มี skill กดไหม ไม่มีนะ โอเคผม ก็เดี๋ยวไปเจอที่ล็อบบี้เลยแล้วกันนะ อ่ะ โอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ในที่ล็อบบี้กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โดยส่วนตัวนะผมมองว่าตัวนี้จะเป็นเบต้าธาตุมืดตัวใหม่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีบางตัวที่เก่งกว่า หรือเปล่า อย่างเช่น เอ่ เอโตะใช่ไหมเอโตะธาตุมืดปะอ่ะเอโตะเพราะเพื่อนไม่แปลกครับตัวพวกนั้นเป็นตัวระดับ legend หรือจะเป็นทางด้านของ อ่าตัวอย่างซิดแต่ก็ถ้าพูดผมพูดนับจากตัวที่หาได้ละกันนะครับ ก็คือผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่หาได้ณตอนนี้แล้วก็เก่งที่สุดณตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมรู้สึกนะครับอ่ะเพราะว่าตัวอย่างที่ผมพูดมาข้างต้นนะครับ ก็คือจะเป็นทางด้านสมมติทางด้านเอโตะก็คือเอโตะมันระดับสูงกว่าใช่ไหม ไอไอไอดีนี้ไม่มี <laughs> ไอไอดีเนี้ยไม่มีเอโตะครับทุกคนก็อ่ะเท่ากับว่าไอไอธาตุมืดเท่ากับตัวเนี้ยจะแบกเลยถ้าผมไม่มีซิดอะถูกต้องปะเนี่ย เนี่ย stack คือเฮดอ่าระยะแบบ damage ใกล้ๆกันนะเนี่ยดูดิทุกคนดูดิเห็นปะ แต่ว่านี่มันมันมันเลเวลร้อยไงแต่ถ้าเลเวลร้อยเท่ากันน่าจะน่าจะแรงกว่านะครับคิดว่าก็ ผมบอกว่าตัวเนี้ยน่าจะจับตามองทุยไม่ใช่อะน่าสุ่มมาเล่นกันทุกคนเพราะว่าใครที่มีก็สุ่มมาใช้กันแล้วกันนะเพราะว่าตัวนี้เก่งมากแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือ ใช้นี่กับไม่ใช้นี่ครับ ตั้งแต่ summer แล้วนะครับ ใช้นี่มีออร่า แบบไม่ใช้นี่ไม่มีออร่า คือจริงๆมันควรจะเปลี่ยนไหมอ่ะใช้นี่มันมามาเอาร่างร่างแบบ Hollow มาก็ได้ครับทุกคนใช่ปะอันนี้โดยส่วนตัวผมนะ ร่างที่เออคือแบบผม map อื่นมันเป็น Hollow ไงอะไรเงี้ย คือถ้าแบบ เอา shiny อยากให้แตกต่างอยากให้เท่ผมว่า Hollow เหมาะนะครับแต่ว่าทำไมถึงไม่มีก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงนี้แล้วกันนะครับคลิปต่อไปเป็นคลิปตัวอะไรเกมอะไรไม่รู้ map อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงนี้แล้วกันนะครับ